อันนี้ รอบหมู่บ้านบ้านคุณยายนะคะ ดอกไม้สวยไหมคะ ดูท้องฟ้าวันนี้สดใสมาก อันนี้เดินเล่นรอบๆรอบๆหมู่บ้าน มีสวนผักด้วยค่ะ มีสวนผักด้วย นี่ค่ะ แปลงผักบ้านคุณยาย นี่ค่ะ วันนี้มีแดด มีแดดก็เลยมีแปลงผัก บ้านสวยไหมคะ บ้านสวยไหม เดี๋ยวดูผัก ดูผักนะคะ แปลงผักมะเขือม่วง ดอกไม้ สวน ท้องฟ้าสวยๆ มีมะเขือเทศ มีอันนี้ด้วย นี่ค่ะ มีดอกไม้ มีฟางสำหรับฤดูร้อน อันนี้ดอกเหมือนบ้านเราไหม บานชื่น เดินเล่น หลังบ้าน หลังบ้านก็จะเป็นบ้านของ เครือญาติ นะคะของเพื่อนบ้าน นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยมากๆนะคะ ดอกไม้สวยมากๆเลย บรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ นะคะ พาโนรามา ในวันที่ฝนไม่ตก เพราะว่ามาแรกๆฝนตก ออกมาถ่ายคลิปไม่ได้ ฝนมันตกค่ะ วันนั้นเสร็จวันนี้ก็เลยต้องออกมา มีแดดแต่ก็น่าจะมีฝน เมฆ มาแล้ว ดูนะคะ ดูเมฆ แต่ชอบดอกสีม่วงนี่มาก ชอบต้นนี้ นะคะ